ฝันว่าเห็นถาดลอยน้ำ หรือตนเองได้เอาถาดเงินไปร่วมบริจาคถวายหล่อพระพุทธรูป ทายว่าท่านจะได้รับความสุขและมีฐานะทางการเงินดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เลขเสี่ยงโชคลงทุน ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ